เเมื่อบอกทุกคนว่าถ่ายคลิปให้หน่อย แฮปปี้วันเลนไทน์ค่ะไม่แนี้ปะแฮปปี้วันเลนไทน์จ้าแฮปปี้วันเลนไทน์ครับรีบไปด่วนี้แฮปปี้วันเลนไทน์นะครับนี่สิ่งแฮปปี้กันวาเลนไทน์ครับไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะบอกเราก็ได้แฮปปี้วันเลนไทน์ครับ แฮปปี้วันวาเลนไทน์ครับแฮปปี้วันวาเลนไทน์ครับแฮปปี้วันวาเลนไทน์นะครับแฮปปี้วันวาเลนไทน์ครับแฮปปี้วันวาเลนไทน์ครับแฮปปี้วาเลนไทน์ค่ะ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 แฮปปี้วาเลนไทน์ครับแฮปปี้วาเลนไทน์ค่ะ แฮปปี้วันวาเลนไทน์ค่ะแฮปปี้วันวาเลนไทน์ครับแฮปปี้วันวาเลนไทน์ค่ะหนูหัวใจแบบไหนหนูทำแบบนี้อย่างนี้แบบนี้ก็ได้ I love you อ่ะไอเลิฟดิวอะแฮปปี้วันวีทายะแฮปปี้ววาเลนไทน์เดย์ครับ วาเลนไทน์เดย์นะคะแฮปปี้วันเลนทายเดย์ค่ะแฮปปี้วันเลนทายเดย์ค่ะแฮปปี้วาเลนไทนยเดย์ค่ะแฮปปี้วันเลนทายค่ะแฮปปี้วันเลนทายครับแฮปปี้ดวงวัเลนไทน์ครับแฮปปี้วาเลนไทน์เดย์ค่ะ แฮปปี้วันวาเลนไทน์เดย์ครับผมแฮปปี้วันวาเลนไทน์เดย์นะคะขอให้มีความสุขมากๆในวันว,นวนเนาเลนไทน์นะคะและขอให้วันว,นวนเนาเลนไทน์นี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะ